สวัสดีครับทุกคนวันนี้มาเจอกันอีกครั้งหนึ่งสำหรับไลฟ์สดของ CarX เรานะครับ วันนี้พิเศษมาก เราจะมีมอบสิ่งดีๆให้กับแฟนเพจของเราทุกคนลูกค้าของเราทุกคน เพราะอะไรรู้ไหมครับ เพราะวันนี้เป็นวันแม่นั่นเอง ไม่ใช่ วันนี้เป็นวันแม่ วันแม่ทั้งทีปีปีละครั้ง เราก็จะมอบสิ่งดีๆพิเศษให้กับลูกค้าอย่างนี้ครับ เรามีรถทั้งหมด สิบแปด คัน เรามาทำโปรโมชั่นให้สำหรับลูกๆที่รักแม่ อ่า อยากมีรถพาแม่ไปกินข้าว พาแม่ไปเที่ยว นี่เป็นโอกาสพิเศษจริงๆนะครับ วันนี้อาจต้องไปเร็วหน่อยเพราะว่าเรามีรถทั้ง สิบแปด คันเนี่ย เดี๋ยวเราจะมาบอกโปรโมชั่นสำหรับรถแต่ละคันเนี่ยให้ลูกค้า อ่า คันนี้เราเริ่มคันแรกกันเลยดีกว่า คันนี้เป็น Toyota Yaris หนึ่งจุดสอง เจ Eco ปี สองพันสิบเก้า คันนี้เราโปรโมชั่นพิเศษเลย ราคา สี่แสนหนึ่งหมื่นหกพัน บาท อ่า คันนี้จัดไฟแนนซ์ไม่ต้องห่วงครับ คันนี้จัดไฟแนนซ์ได้เต็มเลย แทบไม่ต้องใช้เงินออกรถเลย คุณกำเงินมา ห้าสิบห้า บาท มาออกรถคันนี้ได้เลยครับ อ่า คันนี้นะครับ เดี๋ยวจะบอกออปชั่นของรถคันนี้สักนิดนึงว่ารถเป็นยังไงบ้าง คันนี้ก็มาตรฐานเป็นรถรุ่นประหยัดนะครับ คันนี้ประหยัดน้ำมันมาก ก็จะมีทั้ง Airbag เอ บี เอส ระบบเครื่องเสียง คันนี้มี ยู เอส บี ซี ด้วยนะ ยู เอส ยู เอส บี โทษที เป็น ยู เอส บี สามารถฟังเสียงจาก ยู เอส บี ได้ อ่า ภายในเป็นเบาะผ้านะครับ สะอาด ภายในห้องเครื่องยนต์เนี่ยสวยงามมาก สะอาด ลองมาลองขับลองอะไรดูได้ คันนี้ออกเป็นสีเขียวเลมอนนะครับ สวยมาก วัยรุ่นผู้หญิงชอบ
เอาไปแต่ง รถซิ่งได้เลยนะสีปีศาจ
เออ คันนี้สวยมากจริง ถ้ามาเห็นตัวจริงแล้วจะสวยมากเลย อ่า ต่อไปคันที่สอง เป็น Toyota Fortuner อ่า คันนี้สำหรับพาแม่เที่ยวแบบลุยๆหน่อย อาจจะไปเป็นครอบ
สายลุย
สายลุยนิดนึง อาจจะไปเป็นแบบครอบครัวแล้วไปตะลุยกัน ไปภูเขาอะไรอย่างเงี้ยได้
ไปตั้งแคมป์ได้นะพี่คันนี้
ไปตั้งแคมป์ได้ <laughs> อ่าฮะ คันนี้นะครับเป็น Toyota Fortuner สามจุดศูนย์ วี ปี สองพันสิบ นะครับ คันนี้เป็นสีน้ำตาล เราตั้งราคาไว้ที่ สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท คันนี้ก็เหมือนกัน คันนี้สามารถจัดไฟแนนซ์ได้เต็มเลย ไม่ต้องกังวลว่าต้องใช้ตังค์ออกรถเยอะ อ่า คันนี้ก็จัดไฟแนนซ์ได้เต็มเลยนะครับ ออปชั่นของคันนี้มี Airbag เอ บี เอส มีเครื่องเล่น ซี ดี พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน เบาะหนัง กระจกปรับไฟฟ้า แจรีโมทนะครับ ล้อแม็ก อ่า คันนี้จะสวยมากเลย ภายในออกเป็นสีครีมนะฮะ มีเบาะสามแถวนะครับ สามารถลูกๆหลานๆคันนี้เจ็ดที่นั่งนะครับ
กี่ที่นั่งครับพี่เอกคันนี้
นี่สวยมาก อ่า คันนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับ โอเค ต่อไปคันที่สามนะครับ เรายังอยู่ในยี่ห้อ Toyota กันอยู่ คันต่อไปเป็นคันที่สี่นะครับ เป็น Toyota ซี เอช อาร์ หนึ่งจุดแปด Hybrid ปี สองพันสิบเก้า อ่า สีขาว คันนี้เราตั้งราคาโปรโมชั่นไว้ที่ หกแสนเจ็ดหมื่นสองพัน บาทถ้วนนะครับ คันนี้เครื่องยนต์ หนึ่งจุดแปด ไฮบริดนะครับ ไฟหน้า แอล อี ดี ปรับสูงต่ำอัตโนมัติ ไฟท้ายก็เป็น Full แอล อี ดี มี Ambient Light บริเวณประตูหน้า มีระบบดิสเบรกหน้าหลัง ระบบเปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัติ กระจกมองข้างพร้อมไฟเลี้ยว เครื่องเสียงก็มีทั้ง เอ็ม พี สาม ดี วี ดี ยู เอส บี พวงมาลัยก็เป็นระบบ multifunction นะครับ ลำโพง หก ตำแหน่ง ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติ Cruise Control ระบบเบรก เอ บี เอส อี บี ดี บี เอ ระบบควบคุมการทรงตัว วี เอส ซี ระบบป้องกันล้อหมุนฟรี ที อาร์ ซี และระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชัน ต่อไปเรายังอยู่ในของยี่ห้อของ Toyota อยู่นะครับ คันนี้ก็เป็น Toyota Hilux Vigo นะครับ สองจุดศูนย์ Z Edition ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ราคาโปรคันนี้ ห้าแสนสองพัน บาทถ้วน อ่า ไม่ต้องห่วง คันนี้จัดได้ล้นเลย คันนี้ไฟแนนซ์นะครับ สามารถจัดได้ถึง ห้าแสนแปด ถึง หกแสน บาท สามารถมีเงินเหลือกลับไปลงทุนทำธุรกิจได้สบายเลย ออปชั่นคันนี้นะครับ ประกอบด้วย แอร์แบ็กคู่หน้า วิทยุแบบจอทัชสกรีน ยู เอส บี มีบลูทูธ ระบบเชื่อมต่อโทรศัพท์ มีปลั๊กไฟ สิบสอง โวลต์ กระจกปรับไฟฟ้า กระจกมองข้างพร้อมไฟเลี้ยว ระบบกระจายแรงเบรก อี บี ดี ตัวถังนิรภัย จี โอ เอ กระจกนิรภัย Central Lock กุญแจรีโมท แล้วก็ไฟหน้ายังมี Daytime Running Light ด้วยนะครับ ไฟหน้าระบบ Halogen Multi Reflector เป็นไง คันนี้ เจ๋งไหม ต่อไปยังอยู่ในหมวดยี่ห้อ Toyota อยู่นะครับ อ่า ต่อไปก็จะเป็นคันที่หกละของ Toyota คันนี้เป็น Toyota Camry สองจุดห้า จี ปี สองพันสิบแปด นะครับ สีดำ ราคาโปรโมชั่นคันนี้บอกได้เลยว่าว้าวมาก สำหรับอาจจะเป็นรถผู้ใหญ่นิดนึง นั่งแบบหรูๆ สบายๆ ราคาโปรที่เราตั้งไว้นะครับ เจ็ดแสนแปดหมื่นสองพัน บาทถ้วน คันนี้จะเป็นสีดำ อ่ะ คันนี้เรามาลองดูออปชั่นของคันนี้ดีกว่า คันนี้นะครับ เป็นเครื่องยนต์ สองจุดห้า ลิตรนะครับ เบาะหนังสีน้ำตาล กระจกมองหลังนี่จะเป็นระบบปรับลดแสงอัตโนมัตินะครับ สวิตช์ควบคุมการรับวางสายบนพวงมาลัย ก็คือพวงมาลัยนี่เป็น multifunction นะครับ แล้วก็หน้าจอวิทยุเนี่ยจะเป็นแบบทัชสกรีนละ ไฟหรี่แบบ แอล อี ดี ไฟหน้า เอช ไอ ดี โปรเจคเตอร์เดี่ยว ไฟสูงฮาโลเจน แล้วก็มีระบบเปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัติ ระบบปรับน้ำฝนแบบอัตโนมัติ มีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้าง ออปชั่นความสะดวกสบาย ความปลอดภัยเนี่ยก็ให้มาเต็มเลยครับ พูดไม่หมดนะระบบเบรกก็ เอ บี เอส อี บี ดี บี เอ ระบบควบคุมการทรงตัว วี เอส ซี ระบบป้องกันล้อฟรี ที อาร์ ซี ระบบช่วยออกตัวทางลาดชัน ระบบเตือนในมุมอับ ดี เอส เอ็ม ระบบช่วยเตือนขณะถอยรถ คันนี้มีเซ็นเซอร์รอบคันเลย ระบบไฟสัญญาณฉุกเฉิน ถุงลมนิรภัย เจ็ด ตำแหน่งนะฮะ สัญญาณการขโมย เป็นไงครับ ฟังก์ชันของคันนี้ ต่อไปเราก็จะไปดูยี่ห้อหรูมากคันนี้ เราจะไปดูรถเบนซ์กัน Mercedes-Benz กันนะครับ อ่าฮะ
เบนซ์นี่คือเราให้ราคาโปรโมชั่นด้วยเลย
โอ้โห สุดๆ ไม่เคย ลองดูในตลาดได้เลย ไม่มีใครถูกกับเราแล้ว พิเศษเฉพาะวันแม่จริงๆนะครับ ธรรมดาเราจะไม่ค่อยลดราคา หรือว่าจะมาทำโปรโมชั่นอะไรอย่างนี้เลย เฉพาะวันแม่เท่านั้นที่เราทำโปรโมชั่นอย่างนี้ สนใจออกให้แม่ไหม อ่า คันนี้ครับ คันต่อไปคันที่เจ็ด <laughs> รถเบนซ์ อี สามร้อย Exclusive BlueTEC Hybrid คันนี้เป็นไฮบริดนะครับ ปี สองพันสิบสี่ สีดำ ไม่ต้องห่วงว่าจะกินน้ำมัน คันเป็นระบบไฮบริด แล้วระบบไฮบริดของรถเบนซ์เนี่ยประหยัดน้ำมันมาก ราคาโปรที่เราตั้งไว้นะครับ แปดแสนแปดพัน บาท โอ้โห
รถเบนซ์ไม่ถึงล้านเลย
ถูกมาก ไม่ถึงล้านครับ คันนี้ปี สองพันสิบสี่ เรียบหรูดูแพงมาก แล้วเป็นระบบไฮบริดด้วยที่สำคัญ ถ้าเป็น Toyota Camry Hybrid เนี่ยก็ถ้าเป็นป้ายแดงก็ล้านกว่านะเออใช่ล้านแปดประมาณนะล้านแปดกว่า
เกือบสองล้าน ป้ายแดง
คันนี้เป็นระบบไฮบริดด้วย ประหยัดน้ำมันแล้วข้างในเนี่ยเป็นลายไม้นะครับ โครเมียมลายไม้ เบาะหนังสีครีมนะฮะ ราคา แปดแสน คุณได้แบบเรียบหรูดูแพงเลย ต่อไปยังอยู่ในยี่ห้อของรถ Mercedes-Benz อยู่นะครับ คันที่ แปด ของเรา คันนี้จะเป็น อี สามห้าศูนย์ สองจุดศูนย์ Exclusive เหมือนกัน คันนี้จะใหม่ขึ้นมาหน่อยปี สองพันสิบแปด ราคา หนึ่งล้านสามแสนแปดหมื่นสองพัน บาท ออปชันนี้ไม่ต้องพูดถึงเลย เหนื่อยมากในการพูดออปชันของรถเบนซ์เนี่ย เพราะว่าธรรมดารถเบนซ์เนี่ยเขาจะให้ระบบความปลอดภัย ระบบควบคุมตัวรถต่างๆเนี่ยให้มาจัดเต็มอยู่แล้วนะฮะ ไฟหน้าเป็นแบบ multi-beam แอล อี ดี เป็นระบบไฟหน้าอัจฉริยะนะครับ ระบบปรับไฟหน้าตามพวงมาลัย ระบบปรับไฟหน้าไฟสูงอัตโนมัติ ล้อเป็นล้อแบบอลลอย สิบเก้า นิ้ว ลาย สิบเก้า นะครับ ระบบปรับอากาศแบบอัตโนมัติ ฟังก์ชันปรับสมดุลภายในห้องโดยสาร ถุงลมนิรภัยทั้งข้างหน้าข้างหลังข้างๆ แล้วก็มีระบบแจ้งเตือนมุมอับสายตา กล้องมองภาพรอบทิศคัน รอบรอบทุกคัน <laughs> รอบทิศครับ รอบรอบคัน รอบทิศทาง โทษที เนี่ยพอฟังก์ชันหลายๆคันเริ่มเริ่มไปละ
รถ รถ รถเยอะเกินเลยกูเอก
เยอะมาก บอกไม่หมดเลย เบนซ์จบไปละ
ต่อเลยครับ
อ่าต่อเลยนะฮะ ต่อไปคันที่เก้า โอ้โห นี่คันที่เก้า มาได้แค่ครึ่งทางเอง นะฮะ ต่อไปเราจะไปดูรถ อีซูซุบ้าง นี่ขวัญใจคนสร้างอาชีพ แต่คันนี้พิเศษนิดนึง เป็น อีซูซุ ดีแม็ก สามจุดศูนย์ Cab โฟร์ คันนี้เป็น สี่ ประตูนะครับ ปี สองพันสิบเก้า สีดำ ราคาตั้งไว้ แปดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท สี่ ประตูนะครับ ปี สองพันสิบเก้า ปียังใหม่อยู่มากเลยอ่ะ มันแค่กี่ปีเอง อันนี้ปี สองพันยี่สิบสาม ใช่ไหม สี่ปี สี่ ปีเองครับ คันนี้ใหม่เอี่ยมเลยครับ Airbag เอ บี เอส พวงมาลัย multifunction Air Auto แยกอิสระซ้ายขวา แอร์ที่นั่งแถวหลัง จอวิทยุแบบ touchscreen มีระบบนำทาง Navigator กล้องมองหลัง กระจกปรับไฟฟ้า Central Lock Push Start แล้วเป็นระบบสตาร์ทเครื่องยนต์ด้วยรีโมทได้ด้วย คันนี้เป็นไง พิเศษไหม ไฟหน้าเป็นแบบโปรเจคเตอร์มีไฟตัดหมอก แอล อี ดี แล้วคันนี้พิเศษคือขับเคลื่อนสี่ล้อด้วยนะครับ คุณจะสร้างอาชีพ คุณจะขึ้นเขาลงห้วย หรือว่าไปเที่ยว adventure อะไรอย่างงี้ก็สบาย เบาะหนังเนี่ยอาจจะออกเป็นสีครีมเข้มๆเนาะ สีช็อกโกแลตอ่ะ สวยมากคันนี้ คันนี้แต่งมาครบแล้วอะฮะ เห็นแล้วต้องชอบแน่นอน คันนี้เรามา พิเศษเพื่อให้ลูกค้าโดยเฉพาะเลย อ่ะ ต่อไปก็ยังอยู่หมวด Isuzu เหมือนกัน คันที่ สิบ คันนี้เป็น Isuzu D-Max หนึ่งจุดเก้า เป็น Cab โฟร์เหมือนกันนะครับ คันนี้สีขาว อ่า เมื่อกี้เป็นออกสีสีดำ คันนี้เป็นสีขาว คันนี้ปี สองพันยี่สิบ จะใหม่กว่าคันเมื่อสักครู่นิดนึง ราคาโปรโมชั่นนะครับ ห้าแสนแปดหมื่นสองพัน บาท ออปชั่นอาจจะน้อยกว่าคันเมื่อกี้ แต่ว่าคันนี้ราคาก็ย่อมเยาลงมา เครื่องยนต์ดีเซล หนึ่งจุดเก้า เทอร์โบนะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้า ออปชั่นที่ให้มา เครื่องเสียงวิทยุให้มาครบ ไม่ต้องห่วงเรื่อง Entertainment Entertainment ในรถอะไรเนี้ยครบเลยนะครับ ถุงลมนิรภัยคู่หน้า สอง ตำแหน่ง มีระบบช่วยกระจายแรงเบรก อี บี ดี ระบบเสริมแรงเบรก บี เอ ระบบลดกำลังเครื่องยนต์เพื่อช่วยในการเบรก บี โอ เอส ระบบนี้คือทำงานยังไง ถ้าสมัยก่อนเขาจะเป็นแบบระบบ change เกียร์เพื่อเพื่อลดความเร็วรถ แต่รถคันนี้เป็นออโต้ใช่ไหมครับ มันก็จะเป็นใช้ระบบเนี้ยเข้ามาช่วยชะลอแรงเบรก ถ้าคนเคยขับรถเกียร์ออโต้เนี่ยจะรู้เลยว่าไอ้ระบบนี้มันดียังไง ขึ้นเขาตอนลงเขาเนี่ยดียังไง อ่ะ ต่อไปคันที่สิบเอ็ด แล้ว คันนี้ก็ยังอยู่ในยี่ห้อของ Isuzu D-Max อยู่นะครับ คันนี้เป็น หนึ่งจุดเก้า Space Cab ปี สองพันสิบเก้า เป็นเกียร์ธรรมดานะครับ สีเทา ราคาโปรตั้งอยู่ที่ ห้าแสนสองพัน บาท อ่าฮะ เดี๋ยวเรามาพูดถึงออปชั่นคันนี้นะครับ เป็นล้ออลลอย ไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์ ไฟท้ายแบบ แอล อี ดี กระจังหน้าแบบโครเมียม กระจกมองข้างสีเดียวกับตัวรถนะครับ ปรับไฟฟ้า มือประตูมือเปิดเนี่ยเป็นโครเมียม สีเทาสวย ข้างในเป็นเบาะสีดำนะครับคันนี้ และพวงมาลัยเป็น multifunction นะครับ เบาะนั่งคนขับปรับด้วยมือสี่ทิศทาง เบาะนั่งผู้โดยสารตอนหน้าปรับด้วยมือสี่ทิศทางเช่นกัน เครื่องเสียงวิทยุ Entertainment ในรถให้มาครบครันเหมือนกันนะครับ สามารถใส่แผ่น ซี ดี มี ยู เอส บี สามารถใส่ ยู เอส บี ได้ด้วย แล้วก็มีระบบช่วยเบรก บี โอ เอส ระบบให้ความปลอดภัยเนี่ยให้มาครบเลย โอเค ต่อไป คันที่ สิบสอง คันที่ สิบสอง นี้ยังอยู่ในโหมดของ Isuzu เหมือนกัน เป็น Isuzu D-Max หนึ่งจุดเก้า Space Cab ตัว S นะครับ คันนี้จะเป็นตัว S ปี สองพันยี่สิบเอ็ด คันนี้สีขาวเราตั้งราคาโปรไว้ที่ สี่แสนแปดหมื่นสองพัน บาท อ่า สี่แสนแปดหมื่นสองพัน บาท สีขาวนะครับ สวยเชียว ขาวนวล <laughs> คันนี้ภายในเครื่องยนต์ เครื่องเสียงให้มาครบเหมือนกัน เครื่องยนต์เป็น หนึ่งจุดเก้า เทอร์โบ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้านะครับ ไฟหน้าเป็น multi-reflector แบบฮาโลเจน ไฟเบรกดวงที่สาม กระจังหน้าจะเป็นสีเทานะครับ คันนี้ กระจกมองข้างจะเป็นสีเดียวกับตัวรถ ปรับด้วยระบบไฟฟ้า มือเปิดประตู ภายนอกสีดำ ที่วางของวัสดุตกแต่งภายในใช้สีดำหมดเลยครับ คันนี้ดูเคร่งขรึมเรียบหรู คันนี้เป็นเกียร์ธรรมดา สำหรับ คนที่ชอบเกียร์ธรรมดา บางคนเขาขับขับกระบะเนี่ยเขาจะไม่ชอบเกียร์ออโต้นะครับ ชอบเกียร์ธรรมดากันอ่า คันนี้ก็จะสวยนะครับ ระบบ ไฟฟ้าทั้งคัน กระจกมองข้างก็ปรับไฟฟ้า อีซูซุก็จบไปละ ต่อไปเราจะไปคันไหนต่อกันดี
มียี่ห้ออะไรบ้างเอ่ย
เริ่มเหนื่อย ต่อไปเมื่อกี้เรามีอะไรไปแล้วนะมีโตโยต้า
เรามีโตโยต้า
เมอร์เบนซ์
Mercedes-Benz
อีซูซุ
มีอีซูซุ
อ่า ต่อไป ยี่ห้อนี้ก็พลาดไม่ได้เลย เป็นวัยรุ่นที่วัยรุ่นชอบมาก Honda อ่า คันนี้ บอกให้คันนี้ถือว่าเป็นหนึ่ง rare item ที่แบบวัยรุ่นเขาชอบมาก Honda Jazz นั่นเอง นี่ คันนี้เป็น Honda Jazz หนึ่งจุดห้า วี ปี สองพันสิบเก้า สีดำนะครับ คันนี้เราตั้งราคาโปรไว้ที่ ห้าแสนสองหมื่นสองพัน บาทนะ ออปชั่นมีอะไรบ้าง อ่าเดี๋ยวผมจะพูดให้ฟังนะครับ ออปชั่นมีอะไรบ้าง ไฟหน้า multi-reflector ไฟส่องสว่างสำหรับการขับขี่เวลากลางคืน กระจังหน้าแบบ Gloss Black พร้อมคิ้วโครเมียม คิ้วฝากระโปรงท้ายแบบโครเมียม กระจกมองข้างปรับไฟฟ้า และพับไฟฟ้าได้ด้วย คันนี้เป็นล้ออลอย สิบห้า นิ้วนะครับ ระบบปรับอากาศเป็นแบบเดียว เป็นแบบอัตโนมัติ พร้อมแผงควบคุมแบบสัมผัส กุญแจรีโมท ระบบสตาร์ทเครื่องยนต์แบบอัจฉริยะ อ่า ระบบควบคุมอัจฉริยะ เบาะนั่งด้านหลังเป็นแบบ ultra seat แยกพับได้ เราสามารถพับได้ หกสิบสี่สิบ นะครับ ข้างหลังเนี่ย ถุงลมนิรภัยคู่หน้า ระบบป้องกันการล็อก การล็อกล้อ ล้อล็อกอัตโนมัติคือ เอ บี เอส นั่นเอง ถ้าใครสนใจ แนวเป็นแฮชแบ็กเนาะห้าประตูอย่างเงี้ย ต้องมาดูคันนี้นะครับ อ่า เกียร์ออโต้ เบาะหนังเป็นสีสีออกสีเทาดำนะครับ คันนี้ สวย กล้องมองหลัง มีกล้องช่วยถอย อัตโนมัติ เอ้ยไม่ใช่กล้องอัตโนมัติสิ เป็นแบบ ส่อง กล้องหลัง นี่ พวงมาลัยก็เป็น multifunction นะครับ สามารถควบคุมเปิดปิดเสียงความเร็ว เร่งความเร็วเสียงได้ โอเค ต่อไปเราก็มาถึงคันที่ สิบสี่ Honda Civic หนึ่งจุดห้า Hybrid อ่า หนึ่งจุดห้า Hybrid คันนี้โอ้โหโคตรประหยัดน้ำมัน คันนี้เป็นปี สองพันสิบสาม อ่า สีเทา คันนี้เราตั้งราคาอยู่ที่ สามแสนแปดหมื่นสองพัน บาท นี่ Honda Civic ตัวนี้ ตัวนี้ก็เป็นตัวหนึ่งครับที่คนเขาหามาก หามาก เอ่อ นิยมมากนะครับ จะเป็นแบบ ท้ายเหมือนท้ายเบนซ์ ถ้าคุณสังเกตดูท้ายของ Civic ตัวนี้จะเป็นคล้ายๆท้ายเบนซ์ อ่า นะครับ คันนี้นะครับประกอบไปด้วยอะไรบ้าง ฟังก์ชันนะครับ ออปชันของมัน ก็มี ระบบ Airbag เอ บี เอส กระจกไฟฟ้า Central Lock ล้อแม็ก Smart Key พวงมาลัย Multifunction แอร์ ออโต้ นี่ แค่นี้ก็คุ้มค่า สำหรับที่จะพาแม่เที่ยวแล้วครับ นี่
เที่ยว นี้ประหยัดด้วยนะ
ประหยัดด้วยครับคันนี้เป็นเบาะหนัง
ไฮบริด เป็นระบบไฮบริดด้วย
โอ้ไฮบริดนี้ของ Honda นี้ก็ถือว่า ก็ถือว่าไม่เป็นรองนะ ถือว่าเป็นแบบมาทีหลัง Toyota จริง แต่ว่าประหยัดน้ำมันมากจริงๆ แล้วไม่ค่อยมีปัญหาเกี่ยวกับแบตเตอรี่ไฮบริดของ Honda เลยนะครับคันนี้ อ่ะต่อไป ไปดูคันต่อไปดีกว่า เป็นคันที่ อ่าสิบห้าละ ก็ยังอยู่ใน
Honda
ยี่ห้อ Honda เหมือนเดิมนะครับ คันนี้เป็น Honda Accord สองจุดศูนย์ Hybrid iVTEC ปี สองพันสิบเก้า อื้อหือ คันนี้ก็เป็นไฮบริดนะครับ ประหยัดน้ำมัน และรูปทรงนี้ก็เป็นเรียบหรูดูแพง ข้างในเป็นเบาะหนังสีครีม นะครับ นี่ ล้อแม็กสวยมากนะครับคันนี้ อ่า เดี๋ยวผมจะบอกถึงออปชั่นของคันนี้ให้ฟังนะครับ คันนี้ เอ่อ ปี สองพันสิบเก้า เราตั้งราคาไว้ที่ หนึ่งล้านหกหมื่นสองพัน บาท ปี สองพันสิบเก้า นะครับ อายุแค่ สี่ ปีเอง ถูกไหม สามปี สี่ ปี
สามปี
อ่า ประมาณนี้ครับ คันนี้วิ่งน้อยจริงๆ แล้ว ช่วงล่างอะไรดีมาก ประหยัดน้ำมันพาแม่เที่ยวได้เลย รอบประเทศไทยได้เลย <laughs> คันนี้ครับ ออปชั่นของมันก็คือมี ระบบเบรก เอ บี เอส Airbag Adaptive Cruise Control แบบผันแปร หยุดนิ่งตามคันหน้า หมายความว่ายังไง หมายความว่าถ้าเราตั้งระบบเบรกคันนี้น่ะ มันจะไหลตามคันหน้า คันหน้าเบรก มันก็จะเบรกให้ อัตโนมัติ แล้วพอรถคันหน้าไป มันก็จะวิ่งเข้าไปสู่จุดที่เราตั้ง ตั้ง Cruise Control ไว้ ล็อกความเร็วเอาไว้นะครับ คันนี้ระบบเตือนการชนและระบบช่วยเบรก ซี เอ็ม บี เอส ของ Honda ระบบควบคุมรถให้อยู่ในเลน เครื่องเสียง Premium Sound System บวก Subwoofer ลำโพง ลำโพงคันนี้เนี่ยรอบคันเลยนะครับ สิบ ตัวด้วยกัน นี่ ระบบควบคุมเสียงรบกวนจากภายนอกเข้าสู่ห้องโดยสาร คันนี้มี Navigator ระบบเชื่อมต่อ Honda Connect นี่ระบบ ระบบปรับไฟหน้าออโต้ ที่ชาร์จไฟไร้สาย ระบบชาร์จไฟไร้สายนะครับ ระบบ เตือนลมยาง คุณขับขับยางสีล้อนี้ไม่เท่ากันนี้เขาเตือนเลยนะฮะ หน้าจอ แอล อี ดี มีไฟตัดเบรก ระบบเบรกมือไฟฟ้า นะ กันล้อล็อก เอ้ยไม่ใช่ ก็เรียกว่าล็อกอัตโนมัติเมื่อเราเดินห่าง ห่างตัวรถ นะฮะ พอสมมติเราเดินห่างตัวรถนี้ปุ๊บ ถ้าเราลืมมันจะล็อกให้อัตโนมัติเลย หรือเราไม่ลืมเราเดินออกไปเฉยๆนี่มันก็ล็อกให้ นะฮะ คันนี้สามารถสั่งงานด้วยเสียงได้ด้วย จอระบบสัมผัส แปด นิ้วนะครับ อืม พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันอยู่แล้ว โอ้โห คันนี้ฟังก์ชันอำนวยความสะดวกมาให้เพียบเลย เยอะจริงๆ ใครสนใจก็มาดูได้นะคราวนี้แนะนำเลยคันนี้สวยมาก นี่ภายในเป็นเบาะหนังสีครีมนะฮะ หน้าจอมัลติฟังก์ชันนะครับ นี่มีกล้องช่วยถอย เซ็นเซอร์รอบทิศรอบรอบคันเลยคันนี้มีแอร์หลัง อ่า สาย Honda หมดละ สาย Honda หมดละ Honda นี้เราอยู่มีมีอยู่ประมาณสามคันนะครับ แต่ทุกคันที่เราเลือกมาให้ลูกค้าเนี่ย เจ๋งๆทั้งนั้นขอบอก อืม อ่ะต่อไปดีกว่า คันที่สิบหกอ่า คันนี้เราจะอยู่ในสายรถ Ford อ่า คันนี้จะเป็น Ford Ranger สองจุดสอง Double Cab Highlander นะครับ ปี สองพันสิบเจ็ด คันนี้เราตั้งตั้งราคาโปรอยู่ที่ หกแสนเจ็ดหมื่นสองพัน บาท นี่ อะไรครับ อ๋อ ลืมเปลี่ยนรูปให้ดูนะครับ อ่า คันนี้สีเทาดุดันไม่เกรงใจใคร นี่สโลแกนของ Ford คันนี้แหละ นี่ดูกระจังหน้าเป็นสีดำแบบดุดันมากเลยนะฮะ เดี๋ยวผมจะบอกถึงออปชั่นคันนี้ให้ฟัง คันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะครับ อัตโนมัติ สี่ สปีด เครื่องเสียงหน้าจอทัชสกรีนขนาด แปด นิ้ว ระบบปรับอากาศอัตโนมัติแยกอิสระซ้ายขวา ถุงลมนิรภัยข้าง แล้วก็มีม่านถุงลมนิรภัยอีกต่างหาก ระบบควบคุมการทรงตัว อี เอส พี ระบบป้องกันการลื่นไถล ที ซี เอส ระบบช่วยการออกตัวขณะจอดบนทางลาดชัน เนี่ยฮะ เอช เอช เอ ระบบควบคุมการทรงตัวขณะลากจูง ที เอส ซี ระบบลดความเสี่ยงจากการพลิกคว่ำ อาร์ โอ เอ็ม ระบบไฟฉุกเฉินอัตโนมัติ อัตโนมัติ เมื่อเบรกกระทันหัน อืม กล้องมองภาพขณะถอย อาจจะไปแบบเที่ยวลุยๆ เที่ยวป่าอะไรหรือเที่ยวเขาอะไรเงี้ย เออเขาจะมีระบบพวกนี้ช่วยเหลือคุณสามารถทำให้ไปเที่ยวเขาเนี่ยด้วยความสบายใจเลย กำลังก็ไม่ต้องห่วง สองจุด โห กำลังคันนี้ หก สปีดนะครับ อือหือ สองจุดสอง เหลือๆนะครับคันนี้ อ่า ต่อไปเรายังอยู่ในยี่ห้อ Ford อีกคันหนึ่งนะครับ คันนี้ก็เป็นเป็น Ford Everest สองจุดสอง Double Cab Highlander โอเค เดี๋ยวเปลี่ยนภาพให้ดู อ่า คันนี้เป็น Ford Highlander สองจุดสอง Double Cab เหมือนกันนะครับ คันนี้เป็นตัว เอ็กซ์ แอล ที หนึ่งจุด เอ่อ ปี สองพันสิบแปด คันสักครู่นี้เป็นเกียร์ออโต้แต่คันนี้จะเป็นเกียร์ manual นะครับ สีเทา เราตั้งราคาโปรโมชั่นอยู่ที่ ห้าแสนหนึ่งหมื่นสองพัน บาท อ่าเครื่องยนต์ดีเซลขนาด สองจุดสอง ลิตรนะครับ ให้กำลังแรงม้าถึง หนึ่งร้อยหกสิบ แรงม้า ออปชั่นของมันนะครับ เป็นเกียร์ธรรมดา หก จังหวะ พวงมาลัย power ช่วยผ่อนแรงด้วยระบบไฟฟ้า ล้ออัลลอยขนาด สิบเจ็ด นิ้ว กระจังหน้าโครเมียม มือเปิดประตูโครเมียม บันไดข้างตกแต่งสีเงินนะครับ สวยมาก คันนี้ตกแต่งด้วยโครเมียม คันเมื่อสักครู่นี้เนี่ย คันเมื่อสักครู่นี้กระจังหน้าจะเป็นสีดำดูดุดัน คันนี้ก็จะดูเป็นโครเมียม ก็จะเรียบหรูอีกแบบหนึ่งนะครับ อ่า ไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์ ระบบเปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัติ ไฟส่องสว่างระบบเอ่อหลังกระบะท้าย กันชนหลังโครเมียม อือหือกระจกมองข้างปรับและพับไฟฟ้าพร้อมไฟเลี้ยว อุ้ยโทษที ไม่ใช่เบาะเป็นกระจกมองข้างปรับไฟเลี้ยวนะครับ มีไฟเลี้ยวด้วย ระบบปัดน้ำฝนอัตโนมัติ กระจกมองหลังปรับลดแสงอัตโนมัติ พวงมาลัยและหัวหุ้มเกียร์เป็นหนังนะครับ ม่านบังแดดฝั่งคนขับ พร้อมกระจกแต่งหน้าและไฟส่องสว่าง มือเปิดประตูด้านหลัง โครเมียม เบาะนั่งหุ้มด้วยผ้าแบบพรีเมียมเลยคันนี้ อ่า จอแสดงข้อมูลขนาด สี่ นิ้วนะครับ นี่ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน สวยงาม อ่า คันนี้เราเดินทางมาถึงคันที่ สิบเจ็ด แล้วนะครับ ต่อไปเป็นคันสุดท้ายแล้ว คันสุดท้ายแล้ว คันสุดท้ายนี้ก็อาจจะพิเศษนิดนึง คันนี้จะเป็น Chevrolet Captiva Captiva คันนี้ก็เป็นสายลุยนะครับ เอ่อ ถ้าเทียบกับก็อาจจะเป็นกับ Fortuner แต่อาจจะเล็กกว่า Fortuner นิดนึง คันนี้เป็น Captiva สองจุดสี่ แอล เอส นะครับ เกียร์ออโต้ ปี สองพันสิบเอ็ด อ่าฮะ เดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูคร่าวๆ เดี๋ยวให้น้อง insert ภาพหลักๆให้อีกทีหนึ่งนะครับ นี่ Captiva ถ้าเทียบก็อาจจะเป็น ซี เอช อาร์ อาจจะใหญ่กว่า ซี เอช อาร์ นิดหน่อย อือฮึคันนี้เป็นปี สองพันสิบเอ็ด นะครับ เราตั้งราคาโปรไว้ที่ สองแสนหกหมื่นสองพัน บาทถ้วน ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ ออปชั่นนะครับ เดี๋ยวผมจะเล่าออปชั่นให้ฟัง คันนี้ก็จะเป็นเกียร์ออโต้นะครับ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ มีไฟตัดหมอก ล้อแม็ก พวงมาลัยหุ้มหลัง พวงมาลัยนี้เป็นแบบ multifunction ด้วยนะครับ นี่พวงมาลัย multifunction ระบบเบรก Airbag เอ บี เอส อันนี้คือให้มาอยู่แล้วนะครับ นี่ สวยงาม ใครสนใจก็สามารถมาออกรถกับเราได้นะครับที่ CarX คัน Captiva นี่พิเศษนิดนึง ปี สองพันสิบเอ็ด แต่ว่าราคานี่ถูกมาก สองแสน กว่าบาทเอง
สองแสนเอง
สองแสนหก ถูกมาก เออ ถือว่าถูกจริงๆสำหรับรถคันนี้สามารถเอาไปต่างจังหวัดขึ้นเขาไปเที่ยวน้ำตกอะไรอย่างนี้สบายเลย Captiva นะครับ อ่า สำหรับตอนนี้ผมก็บอกไปทั้งหมดแล้ว สิบแปด คัน เออ เหนื่อยเหมือนกันนะเนี่ย
โกเอกอยากให้โกเอกฝากหน่อยบางคนอ่ะเขาดูไลฟ์เราแล้วปุ๊บแต่เขาไม่มั่นใจว่าเออรถมือสองมันจะได้คุณภาพจริงหรือเปล่าอย่างเงี้ย
อืม จริงๆของเราเนี่ย จะไม่ค่อยลดราคาอยู่แล้วนะครับ อ่า แต่คราวนี้พิเศษจริงๆ เพราะจริงๆของเรามีรับประกัน ห้า ปี ห้าหมื่น กิโล ถ้าเกิดรถเสียเรามีรถสไลด์ไปยกให้ มีช่วยเหลือฉุกเฉิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง อ่า ช่วยเหลือฉุกเฉิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง มีรถใช้ระหว่างซ่อม อ่า เป็นไงล่ะ ใช่ไหม มีช่วยผ่อน โอ้ เยอะแยะมาก
จัดมาให้เป็นโปรวันแม่เลย
ใช่
ลูกลูกแม่
ไม่ต้องห่วงเรื่องโปรโมชั่นของเรา เราการรับประกันของเราเนี่ย ถือว่าสุดๆละในในแวดวงรถมือสองของเราเนี่ย ถือว่าเป็นอันดับหนึ่งแหละ ไม่มีใครให้มากกว่าเราแล้วว่าใครจะให้เราเท่าไหร่ เราให้มากกว่าอยู่แล้วแน่นอนนะครับ ใครที่สนใจโปรโมชั่นที่ผมพูดไปเนี่ย ก็สามารถโทรมาได้ เดี๋ยวผมขึ้นเบอร์ให้ว่าโทรมาที่ผมเลยก็ได้ ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด ห้า สี่ เจ็ด หนึ่ง เจ็ด เจ็ด อ่า บอกว่าดูจากไลฟ์สดนี้นะครับ แล้วผมจะมีของขวัญให้คุณลูกค้าด้วยนะครับ โอเค สำหรับไลฟ์นี้ โปรโมชั่นสำหรับวันแม่ของเรา ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขในวันแม่นะครับ โอเคครับ ผมเอก CarX ต้องขอตัวไปก่อนสำหรับไลฟ์นี้ ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ